เราก็จะไปกันต่อแล้วทุกคน ไปกัน โอ้โหตอนนี้คือดูดิบนกระเป๋าของแฟนเราอ่ะ
หิมะตกหนามากเลยอะ
อืม หิวหิมะถล่มเลยนะ อากาศเย็นมากทุกคนดูสิ ดูลมนะฮะดูลมพัดหิมะเข้ามาโอ้โหหนักมาก ถ้ามีลมนี่คือมันโหดร้ายมากอ่ะ
อ๋อ
โอ้โหพายุหิมะ
โอ้ยรู้สึกดีอ่ะ
นี่นะจุดที่เราขึ้นมากันทุกคนจะเห็นว่าหิมะปลิวเต็มไปหมดเลย จนถึงตอนนี้เนี่ยทางเดินยังสวยอยู่นะทุกคน ทางเดินคือดีมากสวยนะฮะ ป่าไม่รกแล้วก็ ทางก็สวยนะครับ นี่ทุกคนที่เราขึ้นมากัน สวยไหมสวยเนาะขาวเต็มไปหมดเลย นี่คือที่เราขึ้นมากันฮะ แล้วก็ ขึ้นไปต่อข้างบนนู่นเลย ได้เดินสบายๆสักที มันกับว่าเราขึ้นเขามาระดับหนึ่งแล้วอ่ะเออ แล้วต่อไปก็จะเป็นภูเขาลูกต่อไปที่เราต้องขึ้นอีกอ่ะ คือเหมือนว่าเราขึ้นภูเขามาหนึ่งลูกแล้ว เราก็ต้องขึ้นลูกที่สองต่อไปแล้วประมาณเนี้ย ทางสวยนะครับ แต่ว่าอากาศโหด ตรงจุดนี้ก็มีที่นั่งพักอยู่นะมีเก้าอี้ให้นะครับ ทุกคนจำเบอร์หนึ่งหนึ่งเก้านะครับเวลาเกิดอุบัติเหตุบนเขาหรือว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นเนี่ย ก็
เขามีพิกัดฮอด้วยนะอ้วนเห็นไหม
หนึ่งหนึ่งเก้านะครับ อืม
เนี่ยพิกัดฮอให้ลงมาแล้ว
มันก็มีพิกัดฮอด้วยนะทุกคน ก็จะไปกันต่อนะครับไม่มีการพักนะครับก็ ขึ้นเขากันต่อแหละ หลังจากที่ขึ้นเขามาหนึ่งลูกแล้วก็เดินสบายๆเดินสวยๆมาประมาณห้านาทีก็ ทำการขึ้นเขาต่อนะครับ ทุกคนจะสังเกตเห็นคนเสื้อสีเหลืองนะครับเขาไม่มีไม้เท้าแล้วก็ ไม่มี ตีนตะขาบที่ใส่รองเท้านะครับจะสังเกตเห็นว่าการลงนี้ก็คือจะลำบากมากนะครับ ถึงบอกนะครับว่าเวลาขึ้นเขาเนี่ยต้องเตรียมตัวแล้วก็เตรียมอุปกรณ์ดีมากนะครับ เพราะว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุกับตัวเราได้นะครับถ้าเรา save ตัวเองไม่ดีพอนะครับ อย่างน้อยก็ต้องมีไม้เท้ายันนะครับ เวลาขึ้นเขาก็คือเอาไว้ทรงตัวหรือว่าเอาไว้ยันตัวเองนะครับ ก็ถ้า save ตัวเองไม่ดีเนี่ยจะเป็นอุบัติเหตุกับตัวเองได้นะครับทุกคนอย่างเราก็คือ save ตัวเองดีอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นกันต่อนะทุกคน ก็ค่อยๆไต่ขึ้นนะทุกคน เพราะว่าอากาศมันเร็วแรงมากเลย
มันต่างกันยังไงอะ
อ๋อ หลังจากที่เราขึ้นมาสักพักเราเจอทางแยกแล้วทุกคน เดี๋ยวเราดูแผนที่แป๊บนึงนะครับ หลังจากที่เราขึ้นมาสังเกตว่าจะมีสามทางแยกอะ ขวากลางแล้วก็ซ้ายนะฮะ เราจะขอดูแผนที่นะทุกคนแป๊บนึง ตรงนี้เขาไม่ได้แสดงนะครับว่าไปทางไหนอะ คือมันมีแค่เส้นสีขาวเส้นเดียวนะครับ ก็คงตามเข้าไปนะครับตาม พี่ผู้หญิงคนนั้นไปแหละเนาะ ก็คงต้องตามพี่ผู้หญิงคนนั้นไปแล้วเพราะว่าในแผนที่มันไม่ได้ขึ้นว่า มีสามทางแยกอะ ในที่นี้แสดงแค่เครื่องหมายเดียวคือจุดที่เรายืนอยู่สีแดงนี่ครับ ก็คงตามเข้าไปเลยทุกคน ก็ตามเขาไปนะครับจะเป็นทางขวานะครับ ขวามือเนาะที่เราจะขึ้นไปกันต่อนะฮะ นี่คือจุดที่เราขึ้นมากันแล้วทุกคน ตอนนี้หิมะเริ่มตกเยอะแล้วนะครับต่อตลกช่วงตั้งแต่ขึ้นเขามานะครับ นี่คือที่เราขึ้นมากันนะฮะ เราก็ยังขึ้นไปต่อนะ
ทุกคนเราจะบอกว่ามันสวยมาก บรรยากาศก็ดีมากๆเลย มันสวยมากๆเลย
ตอนนี้หิมะคือตีเข้าหน้าเราแล้ว ใช่ไหม
ใช่
เมื่อเช้าหิมะ ไปอย่างนี้นะฮะ ตอนนี้หิมะตีกลับมาฝั่งนี้แล้วอะ ตีกลับมาจากซ้ายมาขวา มันก็เลยวิ่งเข้าหน้าเรา นี่ที่เราต้องขึ้นไปกันต่อแล้วทุกคน
อืม
ไป
여기가 미끄러워. 아, 감사합니다. 아, 정말요. 감사합니다. โอ้มันลื่นจริงๆนะอ้วน อ้วนระวังลื่นนะ
เดี๋ยวเรา จะแวะใส่ตีนตะขาบข้างบนกันนะเพราะว่า มันเริ่มลื่นแล้วนะทุกคน
맞아요.
이
อันตรายนะครับ ก็ภาวนาว่า ถ้าหมดสันเขานี้ขอให้มีที่พักนะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะพักใส่ ตีนเหล็กแล้วก็ จะพักทานอาหารสักแป๊บหนึ่งนะครับ
โอ้ลื่นมากนะคะ
คือตอนนี้บนเขาลื่นมากทุกคน ถึงแม้หิมะไม่หนานะครับ แต่ว่าการเดินทางนี่คือลำบากมากเลยอะ เพราะมัน ลื่นนะครับ ก็ตอนนี้ยังไม่พ้นสันเขานะครับภาวนาว่าถ้าพ้นสันเขานี่ก็คือให้มีที่พักแล้วทุกคน เพราะว่าตอนนี้เราลื่นมากนะครับหิมะก็ตกเยอะนะฮะ เพราะทางก็ลื่นมากด้วย
ใช่ทางลื่นมาก
เราจะแวะพักกินข้าวสักหน่อยนะครับแล้วก็จะแวะใส่ตีนเหล็กกันนะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่า ตีนตะขาบที่เราเรียกหรือว่าตีนเหล็กที่เราเรียกนะมันเป็นยังไงกันนะครับเดี๋ยวเราให้ดูข้างบนนะฮะ หิมะลงเยอะมาก
ระวังนะ
ไม่รู้ทุกคนจะเห็นไหมว่า หิมะลงเยอะมากนะทุกคน แล้วก็ทางก็ลื่น มากด้วย อันตรายมากนะครับถ้าเตรียมตัวไม่ดีหรือว่าเตรียมอุปกรณ์ไม่ดีเนี่ย ไม่แนะนำให้ขึ้นเขานะครับ อาจจะลื่นตกเขาหรือว่าลื่นกระแทกกับพื้นก็ได้นะอันตรายมากทุกคน
อืม อืม ต้องเผื่อเวลาไว้จริงๆนะเวลาเราขึ้น ภูเขาเพราะว่า เราเดินแล้วมันจะช้ากว่าปกติเนาะ
อืม หน้าหนาวก็คือจะใช้เวลานานมากนะทุกคน ขึ้นเขามาแล้วนะไม่มีจุดพักนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนอีกหน่อยนะครับ
อืม อืม
นี่จุดนั่งพักที่เราคาดหวังนะครับ ตอนนี้เราก็ถึงจุดพักสักจุดหนึ่งนะครับบนยอดนะฮะจากที่เราขึ้นมาเมื่อกี้นะฮะที่เราบอกว่าจะถึงพอพ้นสันเขาเลยเราก็จะพักทานอะไรสักหน่อยนะฮะ ตอนนี้คือหิมะลงหนักมากทุกคน นี่คือจุดที่เราจะนั่งพักกันฮะ นี่คืออาหารของเรานะช่วงพักเบรกก็มีนมกับมีแฮมเบอร์เกอร์นะครับ แล้วก็แฟนเรา โอเคเดี๋ยวเราจะเข้ามาแนะนำแผนที่กันต่อนะครับว่าเราอยู่ถึงจุดไหนแล้วนะครับ แผนที่ก็ดูจะเก่าๆหน่อยนะครับอันนี้คือจุดที่เรายืนอยู่ปัจจุบันนะครับ อีกไม่ไกลก็ถึงยอดแล้วนะทุกคนนี่ยอดอยู่ตรงนี้ครับ จากจุดที่เราขึ้นมากันตรงนี้แล้วก็เราเลือกเส้นทางที่หนึ่งนะครับก็คือ ทางนี้นะครับนี่เดี๋ยวก็จะถึงยอดแล้วอีกแป๊บๆหนึ่งนะครับ อีกประมาณไม่ไกลเท่าไหร่นะเดี๋ยวเราก็จะถึงยอดกันแล้วนะทุกคน
อ้วนจริงคะ
เราก็จะพักกินข้าวสักนิดนึงนะครับ นั่งหลังจากที่เรานั่งพักทานอะไรนิดหน่อยนะครับแล้วก็นั่งพักทานนมพันขนมปังเสร็จนะเดี๋ยวเราจะใส่ตีนตะขาบหรือว่าตีนเหล็กนะครับที่เราพูดถึงให้ดูก่อนนะครับว่าเป็นยังไงเนาะเพราะว่าหลังจากนี้มันจะขึ้นเขากันแล้วนะครับเราก็เลยจะใส่ตีนตะขาบให้ทุกคนได้ดูก่อนนะครับอันนี้คือ จะอยู่ในกล่องนะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูกันว่ามันเป็นยังไงเนาะ นี่นะครับอุปกรณ์เสริมสำหรับการปีนเขาของเรานะครับ หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ นี่ เอาไว้ติดกับรองเท้านะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับหลังจากที่เราติดเสร็จว่ามันเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวเราจะติดให้แฟนเรานะครับ วิธีการใส่ก็ง่ายๆนะครับใส่เข้าไปเลยนะครับ
อย่างนี้เหรอ รู้แล้ว
เดี๋ยวไม่ต้องถ่ายเดี๋ยวค่อยใส่
เอาเหรอ
ใส่ไม่ใส่
อย่างนี้เหรอ
ตรงไหม
ได้อยู่
ตรงไหม
อืมได้
อันนี้ของเธอ
อ๋อใส่แบบนี้เหรอ
อืม
เออ มันเดินยากไหมเธอ
ไม่ยาก
เหรอ
อืม เดี๋ยวเราให้ดู
อือฮึ
เดี๋ยวเราให้ดูดีๆอีกทีนึงนะครับหน้าตามันก็จะประมาณนี้นะทุกคนเป็นเหล็กนะครับเอาไว้เกาะ ดินเกาะอะไรนะครับเกาะพื้นเกาะอะไรนะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ให้แฟนเราอีกทีนึงนะ นะ
ได้ไหม
ได้สิ
อิชิ อืม
ตรงไหมเราจะส่งไป
ได้ได้
โอเค แต่ที่เราใส่เสร็จก็ประมาณนี้นะข้างล่างก็เป็นเหล็กอย่างนี้นะครับเอาไว้เกาะพื้นเกาะถนนนะครับ นี่ ไงเดี๋ยวใส่สะดวกไหม ตีไหม
ได้อยู่เออดีว่ะอ้วน
นี่ มันจะเกาะให้เราใส่แล้ว นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนอันนี้คือตีนตะขาบหรือว่าตีนเหล็กนะครับเอาไว้ช่วงขึ้นเขาในหิมะนะฮะ ต่อไปก็เป็นคู่ของเรานะครับเดี๋ยวเราจะใส่ของเราด้วยนะครับ ของเราจะเป็นแบบนี้นะครับ ของเราจะเป็นสีนึง ของเราจะไซส์ใหญ่กว่านะครับเพราะว่าของเราเนี่ยรองเท้าใหญ่ครับ วิธีใส่ก็ไม่ยากนะครับง่ายๆนะครับ เนี่ยแค่นี้ก็เสร็จแล้ว ง่ายๆเอง วิธีใส่ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับก็คือเนี่ยใส่แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็จัดทรงให้มันตรงกับรองเท้าของเรานะครับ นี่ ต่อไปก็เป็นข้างนี้นะทุกคน นี่เรียบร้อยครับ อันนี้ก็คือเอาไว้กันลื่นหรือว่าเอาไว้เกาะพื้นในการเดินนะครับสำหรับช่วงหน้าหนาวหรือว่าสำหรับเมืองหนาวนะครับ ดูจะเป็นอย่างนี้นะครับ เดินสะดวกนะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ เดินจะวิ่งจะอะไรก็สะดวกครับนี่ นี่สะดวกนะครับ ไม่มีปัญหาอะไร ทุกคนตอนนี้เราก็เตรียมตัวกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ใส่อะไรใส่เรียบร้อยแล้วเนาะต่อจากนี้ไปเราก็จะขึ้นเขากันต่อแล้วนะครับ ตอนนี้คือหิมะหยุดแล้ว <laughs> รู้สึกดีมากเลย <laughs> ถามว่าหิมะตกชอบไหมชอบนะครับ แต่มันก็โหดร้ายอากาศโหดร้ายมากทุกคน อากาศตอนนี้ก็ติดลบนะครับก็หนาวมากเนี่ยอากาศบนเขาเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะไปกันต่อแล้วนะครับไป ตอนนี้อากาศดีขึ้นมากแล้วทุกคนดูสิแดดออกหิมะหยุดแล้ว เราก็จะไปบนเขากันต่อนะครับ ก็คงเป็นการเดินทางอีกไม่ไกลแล้วล่ะครับ เพราะว่า ระยะทางที่เราเห็นตอนนี้นะครับ ประมาณ ศูนย์จุดหก กิโลนะครับ อีกนิดนึงครับ 광덕산 นะครับ 광덕산ชองซังนะครับ ศูนย์จุดหก กิโลนะครับ น่าจะเป็นอันนี้แหละ ที่เราต้องไปพิชิตนะครับ อีก ศูนย์จุดหก กิโลไป
จ้า
ไงล่ะ นี่เป็นไงครับ ไม่ลื่นนะครับ รอบนี้เดินสบายแล้วนะ อุปกรณ์เยอะมากนะครับ ช่วงหน้าหนาวเนี่ย ต้องพกของเยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นเสื้อคอสแพดหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆนะครับ เยอะมากนะทุกคนจะบอกให้ จากนี้ไปก็อีกคงอีกไม่ไกลก็คือจะถึงยอดแล้วล่ะฮะ ตอนนี้หิมะอยู่ตกแล้วทุกคนอากาศดี <laughs> ก็ดีกว่าหิมะตกกับหิมะถล่มคือรู้สึกไม่ดีเลย ถึงไม่มันจะสวยก็เถอะมัน มันแย่อะอากาศมันโหดร้ายอะถ้าหิมะตกเนี่ย
아, 그래도 맨날 너무
ตอนนี้ก็รู้สึกดีขึ้นมากเลยเพราะหิมะหยุดแล้วนะฮะ คิดว่ายอดนี้จะเป็นยอดสุดท้ายก่อนจะขึ้นถึงยอดนะครับ ผมคิดว่านะ ถ้าขึ้นยอดนี้เสร็จก็ควรจะเป็นยอดของมันแล้วนะครับ 광덕산 หกร้อยเก้าสิบเก้า เมตรนะครับ ว่ามีแรงขึ้นเยอะเลย อากาศก็ดีดี อ่า ตรงนี้ก็มีจุดพักด้วยนะครับ ก่อนขึ้นเขาก็มีจุดพักให้เราด้วย จากจุดที่เราพักเมื่อกี้เดินมาอีกหน่อยก็มีจุดพักให้นะครับ ตรงนี้ หลายคนก็นั่งพักทานข้าวทานอะไรกันอยู่ตรงนี้นะครับ เอาละครับตอนนี้เราก็จะขอ ขึ้นเขาแบบยาวๆเลยนะทุกคน เพราะดูแล้วเป็นเขาที่สูงมากเลยดูสิ ดูเป็นเขาที่สูงมากนะ ต่อจากนี้ก็คงถึงขึ้นเขายาวๆแล้วล่ะ ไปกัน ดูนะที่เราขึ้นมากัน นี่ที่เราขึ้นมากันนะทุกคน พักหน่อยปะ หลังจากที่เราเดินขึ้นมาสักแป๊บนึงนะฮะแล้วก็นั่งพักกินน้ำกินอะไรกันนะฮะแล้วมันมีจุดที่ขึ้นต่อนะครับนี่คือจุดที่เราต้องขึ้นไปต่อนะ คือขึ้นอย่างเดียวเลยอ่ะ นี่ฮะจุดที่เราขึ้นมากันนะมีคนขึ้นมาอยู่ใช่ไหมจุดที่เราขึ้นมาตรงเนี้ย เราก็มานั่งพักตรงนี้นะอากาศเย็นมากทุกคนเย็นจนน้ำเป็นน้ำแข็งเลยอ่ะดูเดี๋ยวให้ดูนะครับ ดู ทุกคนจะเห็นเป็นสะเก็ดน้ำแข็งหรือเปล่า เนี่ยเป็นน้ำแข็งเลยนะครับน้ำอุณหภูมิเย็นเกินนะฮะ ดูน้ำแข็งเกาะเลยอะ เราจะนั่งพักแล้วก็ไปกันต่อแล้วทุกคน โอ้ตอนนี้คือแดดดีมากทุกคนดูดิ แดดออก อุ่นๆ หิมะหยุด พร้อมป่าบนเขาสวยๆแต่ว่าอากาศก็คือยังแย่เหมือนเดิมนะฮะ หิมะเริ่มร่วงนะครับหิมะบนต้นไม้เริ่มร่วงแล้วอ่ะ เพราะว่าอากาศมันเริ่มอบอุ่นแล้วไง คิดว่านี่น่าจะเป็น ยอดสุดท้ายที่เราต้องขึ้นฮะ แต่อันนี้ก็คงจะเป็น จุดหมายปลายทางของเราแล้วนะครับคิดว่านะ หลังจากนั่งพักแล้วก็ขึ้นมาสักพักมันจะมีทางแยกให้เรานะ เราจะดูแผนที่กันแป๊บนึงนะทุกคน เดี๋ยวเราจะ เลือกไปทางซ้ายนะเพราะว่าขวาเนี่ยคนลงเยอะนะ ไปจากทางซ้ายดูนะครับ ทางสวยมากนะครับ ไม่มี ที่ 광덕산 นะครับทางสวยมากนะครับไม่มีขรุขระไม่มีทางไม่ดีนะครับ ก็ทางนี้คือเขาทำไว้สวยมากๆเลยอะ ตอนนี้หิมะก็เริ่มละลายกันแล้วนะฮะหิมะบนต้นไม้ก็เริ่มร่วงแล้วเพราะว่าแดด เริ่มส่องนะฮะ ก็จากที่เราขึ้นแล้วขึ้นอีกขึ้นแล้วขึ้นอีกอะที่คิดว่าจะเป็นยอดสุดท้ายแล้วฮะก็ยังไม่ถึงยอดนะก็ ยังคนเดินต่อไปกันเรื่อยๆนะทุกคน ก็หลังจากผ่านสะพานบันไดมาสองสามเนินนะครับ ตอนนี้ยังต้องขึ้นไปต่อเรื่อยๆครับตอนนี้ในป่าเนี่ยสวยมากนะ ในป่าคือเต็มไปด้วยหิมะนะครับแล้วก็มีแดดอุ่นๆส่องลงมา บรรยากาศดีมากทุกคน ฟินมากแบบเต็มร้อยเลยอ่ะ คือมันสวยจริงๆนะครับตรงตรงเนี้ย ดีนะครับหิมะไม่ตกแล้วก็กล้องแล้วก็ทุกอย่างคือกลับมาใช้งานปกติได้แล้วนะ ถ้าหิมะตกแล้วก็อากาศติดลบอีก กล้องนี่คือแบบ คงใช้การไม่ได้อีกสักพักอะครับ ตอนนี้กล้องสองตัวก็กลับมาใช้งานปกติแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็เดิน ขึ้นกันเรื่อยๆนะฮะ พร้อมกับบรรยากาศแล้วก็วิวสุดสวยนะครับ เดี๋ยวให้ดูวิวรอบๆนะว่ามันสวยขนาดไหนทุกคนนี่นะครับเต็มไปด้วยหิมะ นี่ ก็มีแดดอุ่นๆส่องมานะฮะ สวยมากทุกคน คิดว่าหมดยอดนี้ก็ควรจะถึงยอดแล้วล่ะครับผมว่านะ น่าจะถึงจุดหมายปลายทางของเราแล้ว ทางก็ดีนะครับ ตอนนี้ไม่รู้ว่าเราเดินมากี่กิโลแล้วก็ระยะเวลาเท่าไหร่นะครับเรายังไม่ได้ดูนาฬิกาของเรานะครับ เราเดินไปเรื่อยๆแล้วก็ถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอไปเรื่อยๆนะฮะไม่ได้รีบอะไรนะ วันนี้เราโชคดีมากๆครับที่เดินมาเจอหิมะนะครับ เพราะว่าพยากรณ์อากาศไม่ได้บอกว่าหิมะจะตกเลยนะครับ แล้วก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะเจอหิมะด้วยนะครับ แต่ในที่สุดเราก็มาเจอหิมะรู้สึกดีมากเลยครับก็ ยังคงเดินกันต่อเรื่อยๆนะทุกคน เดี๋ยวสักพักเราก็คงถึงยอดนะครับผมว่านะ อ๋อทุกคน ข้างบนมีอะไรด้วย น่าจะถึงแล้ว เราคิดว่าเราน่าจะถึงยอดแล้วทุกคน ข้างบนนู้น ไปอีกนิดนึง ตอนนี้เราก็ถึงยอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน โอ้ลมแรงมาก ที่นี่คือจุดหมายปลายทางของเรานะครับ จุดหมายสุดท้ายของการเดินทางของเรานะครับ อาซานชีชอนั่นชีนะครับหกร้อยเก้าสิบเก้าเมตร กวางดอกซานนะครับทุกคน เดี๋ยวเราก็ จะนั่งพักทานข้าวกันนะทุกคน เดี๋ยวเราจะให้ดูกันว่าตอนนี้เราทานข้าวกับอะไรนะครับ ข้างล่างจะมีเต็นท์สำหรับพักกินข้าวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีที่ว่างให้เราไหมนะ นี่ถึงแล้วทุกคน ยาเซล ขอร่วมทริปกับเขานะ อ่าถึงสักทีนะฮะ หลังจากที่เราขึ้นมาถึงยอดกันเสร็จนะครับ เราก็เลือกที่จะมานั่งพักทานข้าวกันก่อนนะครับ เพราะว่าอากาศข้างนอกเนี่ยมันเย็นแล้วก็มันโหดร้ายมากนะครับ ที่นี่นะครับ 광덕산นะครับมีที่พักสำหรับนักปีนเขานะครับ แต่ว่าไม่มีร้านอาหารนะครับ ทุกคนต้องเตรียมอาหารการขึ้นมาเองนะครับ แล้วก็ต้องเตรียมน้ำร้อนการขึ้นมาเองนะครับ ส่วนตอนนี้นะครับเราก็เลือกที่จะเข้ามาหลบภายใน ที่แห่งนี้นะที่แห่งนี้ก็จะเป็นซุ้มเล็กๆนะสำหรับนักเดินทางนะให้มาพักให้มาอะไรนะตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีคนกันนะครับ คนก็จะมีคู่เราแล้วก็มีพี่คนหนึ่งอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ซึ่งเราก็ไม่ได้ถ่ายเขาเนาะ ข้างนอกก็คือเต็มไปด้วยหิมะนะครับ ข้างนอกคือเต็มไปด้วยหิมะแล้วก็ คือแบบมีลมตลอดอย่างเงี้ยบนเขาเนาะมีลมแรงมากทุกคน ดูสิอันนี้ข้างหลังเรานะครับ เป็นหิมะขาวโพลนเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทานข้าวกันก่อนนะทุกคน นี่ก็คือการรับรองที่เราเตรียมขึ้นมาครับ กาใหญ่มากครับ หนึ่งจุดสอง ลิตรนะครับ แล้วก็เมนูของเราก็มีมาม่าใส่ไข่แล้วก็ใส่ฮอทดอกนะครับ เราก็จะมาต้มมาม่ากัน นี่นะครับเราจะมาต้มมาม่าทานกันนะทุกคน อันยองสวัสดีทุกคนนะฮะเอ่อวันนี้เราก็ มาถึงเป้าหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งก็พิชิตไป หกร้อยเก้าสิบเก้า เมตรนะครับ ที่ชอนันอาซานนะครับ เอาวันนี้เราจะมาสรุปการเดินทางให้ฟังกันนะครับว่าเส้นทางดีไหมแล้วก็ ระยะการเดินทางทั้งหมดเนี่ยมันเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ เวลาที่ขึ้นเขาเนี่ยใช้เวลากี่ชั่วโมงนะครับ สรุปการเดินเขานะครับ ระยะทางก็ ขาขึ้นนะครับ สี่ กิโลนะครับ แล้วก็
เวลาเนี่ยใช้ไปสองนาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะครับ ก็เกือบเกือบสามชั่วโมงนะครับ อันนี้คือเวลาทั้งหมดที่อยู่บนเขานะครับ ไม่มีการปิดตัวเดือนเวลานะครับ ก็คือไม่ว่าเราจะหยุดถ่ายรูปหรือว่าหยุดพักอะไรก็ไม่ได้ปิด ตัวนับเวลานะครับ ก็จะเปิดตลอดนะครับ ทั้งหมดนะครับก็สองชั่วโมงนะครับสามชั่วโมงนะอันนี้เฉพาะขาขึ้นนะครับ ขาลงเรายังไม่ได้จับเวลานะครับ ขาลงเราก็จะเร็วกว่าปกตินะครับ เพราะว่าขาลงเนี่ยเราจะรีบลงกันนะครับ ส่วนใครที่อยากจะมาก็มาได้นะครับ เป็นภูเขาที่ไม่สูงมากนะครับ แล้วก็ควรเลือกเส้นทางให้ดีนะครับ สิ่งที่อยากจะฝากถึงเพื่อนๆทุกคนก็คือฝากเพื่อนๆนะครับ ถ้าอยากจะขึ้นเขาช่วงเวลานี้นะครับ ต้องเตรียมร่างกายแล้วก็เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมนะครับ ถ้าใครเตรียมอุปกรณ์แล้วก็เตรียมตัวไม่พร้อมนี่จะมีอุบัติเหตุตามมาเสมอนะ เพราะว่าช่วงหิมะเนี่ยเราต้องต่อสู้กับหลาย ๆ อย่างนะครับ ทั้งอากาศที่เปลี่ยนแปลงแล้วก็ทั้งสภาพอากาศที่ต้องเจอแบบที่เราไม่คาดคิดนะครับ บางทีเนี่ยหิมะตกแดดออกฝนตกก็มีนะครับ แล้วก็สภาพพื้นดินนะครับที่ต้องเจออีกนะครับ ก็ถือว่าในช่วงหน้าหนาวเนี่ยเป็นอะไรที่ทรมานมากนะครับกับการขึ้นเขานะครับ แต่เรานะครับก็สามารถพิชิตได้นะครับ ส่วนเขาลูกนี้นะใครจะมาก็อย่างที่เราบอกไปนะครับควรเนี่ยเตรียมตัวเองให้ดีๆนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากมาร่วมทริปกับเรานะครับ ก็สามารถมาร่วมได้นะครับ เราก็ไม่ได้ อคติอะไรนะครับ เราสามารถเป็นเพื่อนกับทุกคน แล้วก็สามารถขึ้นเขากับทุกคนได้นะครับ ใครที่อยากมากับเราก็ทักมาที่เพจเรานะครับ เอ อาร์ เจ โอ โอ ก็คือเพจ Facebook เรานะครับ สุดท้ายเราสองคนนะครับก็คงต้องลาไปก่อนแล้วนะครับ ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับ ต่อจากนี้เราก็คงลงจากเขานะครับ ลาไปก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบาย